สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแอนและน้องชมพู่นะคะ วันนี้น้องชมพู่ก็จะพามาตามต่อเลขของน้องชมพู่นะคะ ในงวดที่แล้วนี้น้องก็ให้โชคนะคะ กับท่านผู้ชมทางบ้านก็คือเลข 336 นะคะ แอดก็จับกลับไปกลับมาได้เป็น 93 นะคะท่านผู้ชมทางบ้านและวันนี้น้องชมพู่ก็จะมาทำงานนะคะทำงานจับเลขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านให้โชคให้ลาภนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ แอดก็รอให้ถึงวันพระก่อนที่จะมาทำนะคะ และก็วันนี้แอดก็ได้แต่งขันทำพิธีตั้งแต่เช้าๆแล้วนะคะ เพื่อขอโชคขอลาภกับเจ้าที่เจ้าทางนะคะ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็หวังว่าเลขในงวดนี้นะคะ ก็จะเข้าอีกนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนี่นะคะน้องชมพู่สวัสดีก่อน สวัสดี FC ก่อน สวัสดี FC ก่อนอุ้ยน้ำลาย <laughs> เยิ้มเลยค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน โอเคค่ะ น้องจ๊ะสวัสดีกัน สวัสดีครับนะสวัสดีครับ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC กล้องนี้ก่อน สวัสดี FC กล้องนี้ก่อน สวัสดีค่ะนะคะ โอเคค่ะ ถ้าแอดเหลียวไปข้างไหนก็ขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านแอดใช้กล้องหลายกล้องนะคะ โอเคค่ะนำมาดูกันนะคะว่าแอดทั้งหมดนี้นะคะมี1ถึง0นะคะท่านผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวแอดจะนับให้ดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ เดี๋ยวแอดจะอธิษฐานก่อนสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้วันนี้นะคะ ขอให้แม่นๆนะคะ ขอให้เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่16ตุลาคม2563นี้ออกด้วยเถินขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้น้องชมพู่นะคะ จับได้3ตัวตรงเลยนะคะน้องชมพู่อ่ะจับให้แม่ก่อนจับให้แม่ก่อนเอาใบหนึ่งลูกเอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่งเอาลงอีกตัวหนึ่งเอาลงอีกตัวหนึ่งเอาตัวไหนลงเดี๋ยวนะคะ เอาตัวไหนลงเอาตัวไหนลงได้สองอันได้สองอันแม่อยากได้อันเดียวลูกแม่ไม่ได้อยากได้สองอันนะคะอ่ะเอาหนึ่งลูกเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาตัวไหนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะโอเคค่ะอ่ะนี่นะคะโอเคนี่ได้มาแล้วค่ะได้ตัวหนึ่งมาแล้วนะคะท่านผู้ชมทางบ้านได้ใบหนึ่งในมือมาละอ่ะอย่ากินอย่ากินอย่ากิน <laughs> แอดป้อนข้าวก่อนแล้วนะคะก่อนที่แอดจะเอามาทำคลิปนี้ <laughs> งวดที่แล้วนี้ FC บอกว่าทำไมไม่เอาน้องชมพู่ทานข้าวก่อนแล้วก็มาทำคลิป <laughs> แอดเอาทานข้าวแล้วค่ะท่านผู้ชมทางบ้านเพราะความสดของน้องนะคะ <laughs> เลขออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ตามที่แอดจับมาได้657นะคะก็จับมาได้เป็น576 957 951 51 91 57 95 56 65 97 61 67นะคะเห็นกันไหมคะนี่นะคะ นี่นะคะที่แอดจับขึ้นมาได้นะคะท่านผู้ชมทางบ้าน657 576นะคะ นี่นะคะ957 951นะคะก็เอาไปเป็นแนวทางดูนะคะท่านผู้ชมทางบ้านถ้ามีตัวไหนชอบนะคะถ้าไม่มีตัวไหนชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน งวดนี้น้องก็ให้มาแล้วนะคะเป็น657นะคะก็ลองเอาไว้ดูค่ะอย่าลืมจับเล่น2ตัวด้วยนะคะซื้อเล่นซื้อขึ้นซื้อลงด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดนะคะสุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะในคลิปหน้าแอดจะทำให้น้องอาเล็กนะคะน้องอาเล็กก็เคยจับเลขให้หลายๆงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน น้องเพิ่งไม่ได้ทำ2งวดผ่านมาเนาะและ ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดจะทำคลิปเกี่ยวกับน้องอาเล็กจับเลขนะคะลองมาดูกันค่ะว่าน้องอาเล็กนะคะจะจับได้เลขตัวไหนนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะ จะเป็นตัวเดียวกับน้องชมพู่จับหรือเปล่านะคะก็มาลองดูกันนะคะก็สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ และโชคดีกับน้องชมพู่ค่ะถ้าเลขน้องเข้าอีกแอดจะตามต่อให้นะคะบ๊ายบาย นี่ก็เป็นเลขของน้องชมพู่นะคะที่จับขึ้นมาได้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านน้องจับขึ้นมาได้6 5 7นะคะตัวนี้นะคะตัวเดียว6 5 7นะคะแต่ว่าเห็นหลายๆตัวนี้แอดจับขึ้นมาเป็นทางเลือกให้นะคะบางคนก็ชอบนะคะที่จะสลับหน้าสลับหลังนะคะหรือว่าเอาเลขตรงกันข้ามหรือว่าเลขใกล้เคียงนะคะแอดก็ทำขึ้นมาเผื่อนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็เล่นแค่3ตัวที่น้องจับขึ้นมาได้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วตัวนี้นะคะ6กับ9เป็นตัวเดียวกัน1กับ7 7กับ1เป็นตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมทางบ้านและมาดูตัวนี้กันค่ะ6 5 7นะคะแอดแยกมานะคะก็เป็น6 5 1 1มาจาก7นี่นะคะ7กับ1เป็นตัวเดียวกันนะคะแล้วก็9 5 7 9 5 1 5 9 1 5 7 9 9 1 5เลขตัวนี้เป็นเลข2ตัวนะคะก็มี57 65 56 75 95 91 59 67นี่นะคะก็เป็นเลขในงวดวันที่16ตุลาคม2563นะคะที่น้องชมพู่จับขึ้นมาได้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ลองเอาไว้เป็นแนวทางดูนะคะถ้าใครชอบถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แต่ถ้าชอบแค่เลข 3 ตัวตัวตรงๆที่น้องจับมาได้นี่ตัวนี้นะคะ ก็เล่นตั้งแต่ตัวนั้นนะคะ ในงวดที่แล้วนี้น้องจับมาได้ 336 นะคะ แอดก็ตีกลับไปกลับมาระหว่างเลข 6 กับเลข 9 นะคะ ก็ได้ออกมาเป็น 93 นะคะ ก็ถือว่าเลขเข้านะคะ และงวดนี้ก็ได้มาแล้ว 657 นะคะ หรือว่าจะจับเป็น 67 ก็ได้ 67 ก็เลขสวยเหมือนกัน 65 ก็สวยค่ะนะคะ ก็ลองไว้เป็นแนวทางค่ะ แอดรู้ว่าเลข 6898 นี่มันดังมากเลยนะคะ บางทีอาจจะอั้นแล้วก็ลองเล่น 6765 ดูนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน หรือว่า 56 นะคะ ก็ลองดูค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องชมพู่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ